ทำยังไงให้พูดภาษาอังกฤษให้ได้ภายใน 6 เดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ trick กันนะคะ บางคนอาจจะแบบก็พี่ไปเรียนต่างประเทศนี่พี่ไปเรียนนู่นเรียนนี่พี่ถึงพูดได้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแกะหลักสูตรนะคะ trick ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยเอามาแชร์กันนะทุกคน อันดับแรกคือฉันยังไม่ได้เก่งเรื่อง grammar แล้วก็ยังคงต้องฝึกฝนอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ไม่เป็นไรแชร์เท่าที่ไหวก่อน หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลดีๆอ่ะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้ได้เลยนะคะ เราจะได้มาแชร์กันนะคะ อันดับแรกย้อนกลับไปก่อนว่าเราเริ่มต้นจากการฝึกภาษายังไงนะคะ คือการนัดทุกคนนัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนัดแบบอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือจะนัดกินข้าวนัดคุยนัดแบบไป meeting หรือไปทำกิจกรรมนะคะ แนะนำว่าให้นัดกับเจ้าของภาษา อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน บางคนอาจจะแบบอุ้ยพี่แล้วหนูแบบศูนย์มากๆเลยหนูจะทำไงก่อน ก็เริ่มอาจจะเล่นแอปพลิเคชันคุยต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ scammer หรือว่าคนที่ไม่ดีด้วยเนาะมันก็จะมีคนที่แบบทำให้เราสูญเสียทั้งแบบความเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าสูญเสียเงินได้ อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ไม่งั้นแกจะนอนน้ำตาไหลอาบสองแก้มยังไม่พอแกต้องเสียเงินนะคะ scammer มีเยอะมากระวังมากๆนะคะ ในเรื่องของแบบรูปแบบออนไลน์ ส่วนในเรื่องของแบบว่าเจอกันแบบพยายามทำตัวเองนะคะ ให้เข้าไปสู่สิ่งแวดล้อมที่มีเจ้าของภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวนะคะ หรือว่าไปเนี่ยประเทศไปประเทศไม่ต้องไปถึงกับประเทศเนาะไปจังหวัดนะคะ ที่ฮิตฮอตไปฝึกไปลองทำงานเนี่ยนะคะ ก็จะได้ไปเจอเจ้าของภาษาได้พูดได้คุยกันบางคนแบบพี่แล้วหนูเรียนอยู่เนี่ยหนูจะทำยังไงได้บ้างตามความฝันไม่ได้หนูต้องตามใจแม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือรูปแบบออนไลน์อย่างที่บอกแต่ต้องระวังนะคะ หรือจะฝึกด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวนี้มีช่อง YouTube เยอะมากๆ ฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรฟังไปเลยทุกคนฟัง Eng to Eng นะคะ ฟัง Eng to Eng คือฟังแบบฉบับอิงเลยอะฟังแบบนั้นไปเลยนะ อันนั้นคือจะช่วยได้ดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นการ trick แรกนะในการฝึกด้วยตัวเอง อันนี้ experience เลยประสบการณ์ของเรานะคะ เราชอบการเรียนภาษาที่ต่างประเทศมากกว่า เพราะว่าเราได้เจอหลากหลาย culture หลากหลายวัฒนธรรม และมันทำให้เรากล้าพูดมากขึ้น ได้เรียนรู้สำเนียงอื่น ๆ ของต่างประเทศมากขึ้น คือเราเคยไปนั่งเรียนกับเด็กในไทยก็จริงนะ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันบอกไม่ถูก มันรู้สึกแบบไม่ค่อยกล้าพูด หรือเด็กไทยจะมีความอายอะในมุมมองของเราคือความขี้อายความขี้เขินทั้งที่เด็กไทยเก่ง grammar มาก ฉันไปนั่งเรียนแล้วคือทุกคนอะทำ grammar ได้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตอบถูกหมด แต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะพูดแบบชัดถ้อยชัดคำหรือแบบใช้คำหรือเขาจะมีความกังวล เขาจะมีความแบบประหม่าในตัวเองอะทุกคนแล้วมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคือต่างประเทศก็อาจจะมีแต่ว่าที่ผ่านมาเราไปเรียนกับเพื่อนเพื่อนสนุกมาก enjoy มากใช้ภาษากันหนักมากนะคะ คือเราแนะนำว่าถ้ามีโอกาสก็ลองหาเพื่อนต่างชาติมาเรียนด้วยในคลาสก็ดีจะดีมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเป็นว่าสามารถใช้ได้นะคะ เราเรียนภาษาเนี่ยวันละแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ทุกคนมันไม่ได้เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามันสามารถพัฒนา skill ไปได้ดีมากๆเลย คือหนึ่งนะคะ ในห้องเนี่ยจะมีประมาณคนประมาณ 10 ถึงแบบ 20 คนแล้วแต่ห้องนะคะ ด้วยความที่แต่ละคนมาจากคนละที่เนี่ย คือมันก็จะสื่อสารกันไม่ได้ ภาษากลางที่ใช้ก็คือภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเป็น atmosphere ที่ดีมากๆ สิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะคะ อาจารย์เนี่ยจะให้พวกเราพูด พูด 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 พูดไม่ถูก พูดผิด พูดยังไงพูด พูดนะคะ ให้คุยกัน คุยกันเนี่ย3ชั่วโมงคือคุยกันเยอะมาก ทำแบบฝึกหัดเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะทุกคน พูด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  การพูดเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ไม่ว่าเราจะถามอาจารย์ที่ไหน เขาบอกว่าคุณต้องเรียนการพูด คุณต้องฝึกการพูด พูดไปเลย พูดผิดพูดถูก พูด ทุกคนให้ฝึกการพูดนะหนึ่งแล้วนะคะ ฝึกการพูด 2 คือฝึกการฟังนะคะ การฟังเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างที่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมี YouTube เยอะมากๆ หลากหลายช่องมากๆ บางคนบอกเอ้ยพี่หนูจะฝึกยังไง โดยที่แบบบางครั้งหนูไปดูแบบ YouTube ที่สอน grammar แล้วหนูเบื่อมากเลยอะรู้สึกแบบ
มันไม่ใช่ทางมันดูแบบน่าหงุดหงิดมาก
เฮ้ย ลองหาก่อน ถ้าหาไม่เจอจริงๆ ลองดู Vlog ไหม Cast Game ไหม หรืออะไรต่างๆไหม เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมาก Podcast อย่างเงี้ย ก็เยอะมากๆ หาก่อน แนะนำว่าต้องหาก่อนนะคะ มันสนุกมากจริงๆ หรือวิธีการฟังอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆ คือ Netflix นะคะทุกคน Move วง Movie เนี่ยดีมากๆเลยทุกคน คือคุณจะเปิด Subtitle หรือไม่เปิดก็ได้ แต่เราแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิด Subtitle ให้เปิดเป็น Subtitle อิงไปก่อนเลย ฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร ให้ดูว่าเขาอะคำนี้มันออกเสียงว่าอะไร เวลาเราดูหนังรู้ไหม คือบางครั้งถ้าเรามีเวลามากๆอะเราก็จะเอากระดาษมานั่งจดคำศัพท์ <laughs> ว่ามันคืออะไร เออนะคะ อันนั้นคือ trick ที่ดีมากๆนะคะ 3 คือในเรื่องของการเขียน วิธีการฝึก grammar นะ อยากจะบอกว่าบทเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ตอนที่เราไปเรียนเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่สนุก แล้วก็เฮ้ยมันเป็นเนื้อหาที่อัปเดตใหม่ แต่พอตัดภาพมาที่บางที่สอนที่ไทยมาเป็นเนื้อหาที่แบบ
น่าเบื่อมากพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรา
ก็รู้สึกไม่อยากเรียนทุกคน หนังสือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องของการเรียนฝึกภาษา พูดแล้วเหมือนเข้าสปอนเซอร์แต่ไม่ใช่นะคะ คือฉันเสียเงินซื้อเอง แล้วก็เรียนไม่จบสักที ทุกคนยี่ห้อนี้ดีมาก มันมีตั้งแต่เริ่ม beginning นะคะ มันชื่อหนังสือว่า English for Everyone และในนี้มันดียังไงนะ คือมันมีสีเว้ย แต่ว่าอะทุกคนอาจจะแบบ อุ้ยพี่มันคือ Eng to Eng เลยอะไม่มีแปลไทยเลยแล้วหนูจะรู้เรื่องไหม ฝึกไปเลยแก ให้เริ่มจาก beginner ก่อนนะคะ แล้วพอเริ่มจาก beginner ปุ๊บอะแล้วแกก็แปลแปลทุกคำจดจดจดไว้เหมือนเราก็ได้แปลผิดแปลถูกไม่เป็นไรแต่แปลไปก่อนหัดทำลองทำด้วยตัวเอง ไปซื้อมาเลยแล้วไม่ต้องซื้อเยอะนะ อันนี้คือคำเตือนเลย ซื้อเล่มแรกคือเวอร์ชัน1ก่อนเลยนะคะ beginner ถ้าคุณซื้อเยอะคุณจะไม่เรียนเว้ยมันจะมากองอยู่ห้องเหมือนเราอ่ะอันนี้เป็น vocabulary นะคะ เป็นหนังสือคำศัพท์นะ เนี่ยเห็นไหมซื้อเยอะมาก็คือไม่ได้ใช้ มันจะมีรูปแบบนี้น่ารักมากทุกคน ซื้อเลยนะหนังสืออันนี้เรารู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าเวลาเราเห็นภาพอะมันจะทำให้เราเข้าใจและที่สำคัญเขามีแอปพลิเคชันลองไปโหลดดู รู้ไหมเราแบ่งเวลาทุกเช้าเลยนะคะ วันละอย่างต่ำคือ 10 นาที เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่กลับมาไทยเนี่ยเราไม่ได้ใช้ภาษาใช้ก็คือแค่คุยกับแฟน แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดในเรื่องของ vocabulary ใหม่ๆ หรือในเรื่องของ grammar อะไรใหม่ๆ มันเป็นการใช้คำศัพท์เดิมๆ อะไรเดิมๆนะคะ เราก็เลยแบ่งตัวเอง มาทุกวันละ 10 นาทีนะทุกคน คือวิธีการ 10 นาทีเนี่ยจับตัวเองมานั่งแล้วก็เปิดให้ได้เลยตอนช่วงเช้าอย่าเพิ่งเล่นมือถือนะ ฝึกภาษาอังกฤษก่อน แล้วเราก็ฟังพอดแคสต์ทุกวันวันละแบบประมาณแบบไม่ต่ำกว่า 20 นาทีนะคะ แล้วก็ดูว่าคำศัพท์นั้นมันออกยังไง ถ้าคนไม่ชอบฟังพอดแคสต์ดูหนังได้เลยค่ะ อันนี้คือทางออกของคุณแล้วสนุกมากๆแน่ๆนะคะ อย่าลืมนะทำ3อย่างนะคะ ทุกคนพูดนะคะ ฟังนะคะ เขียนนะคะ แล้วก็มี trick อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันที่เฮ้ยหนูไม่แน่ใจว่าหนูจะออกเสียงถูกไหม มันสามารถ record เสียงเราได้ แล้วก็เช็คว่าเราเสียงเราถูกไหมนะคะ คือบางครั้งเราก็แบบว่าออกเสียง stress ผิดบ้างอะไรบ้าง ไม่เป็นไรฝึกนะคะทุกคน อย่าลืมนะ อันนี้คือ trick ดีมากๆนะคะ ที่เราใช้แล้วมันเห็นผลได้จริง ต่อมานะคะ เราขออนุญาตแบ่งเป็น 2 หมวดหมู่นะคะ วิธีการฝึกภาษาด้วยตัวเองกับฝึกภาษาด้วยที่โรงเรียนนะคะ วิธีการฝึกภาษาด้วยตัวเองนะคะ คือหนึ่งเลยคุณต้องมีวินัยทำมันทุกวันเซตนาฬิกาทุกวันนะคะทำตามที่เราบอก 4 ข้อนั้น อย่าลืมนะทำเวลาไหนก็ได้นะคะ สนุก enjoy นะ ต่อมาอย่าลืมหาหวานใจหรือหาคนคุยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะ community ต่างๆ เข้าไปนะคะกับเจ้าของภาษาหรือใครที่เขาใช้ภาษาเก่งๆ ให้เราได้รู้จักพูดให้เราได้รู้จักใช้ภาษา อยากจะบอกว่าคนไทยเนี่ยคือขาดตรงนี้มากๆนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะกล้าพูดนะคะ ต่อมาวิธีการฝึกภาษาด้วยโรงเรียนนะคะ วิธีการฝึกภาษาด้วยโรงเรียนเนี่ยนะคะ เราแนะนำว่ามันจะมี 2 อย่างที่เราชอบก็คือฝึกภาษาแบบตัวต่อตัวกับอาจารย์เลยนะคะ อันนี้เราชอบมากๆเจ้าของภาษา เราเรียนอยู่ที่พระราม 9 แต่ว่าก็ยังเรียนไม่จบคอร์สนะคะ เพราะว่าต้องย้ายมาที่เขาใหญ่ก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราโฮคอร์สไว้ได้ เรียนตัวต่อตัวก็คือแบบแค่มีเรากับอาจารย์แค่นั้นนะคะ ข้อเสียคือมันแพง แต่ว่ามันดีมากๆนะคะ อาจารย์ก็จะแบบ fix เรานู่นนี่นั่น แต่บางครั้งก็จะมีความแบบเบื่อนิดนึง เพราะว่าต้องคุยกับอาจารย์ตลอดอะไรเงี้ย get ไหมเออนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการฝึกภาษาแบบกลุ่ม อย่างที่เราบอกว่าเหมือนที่เราไปเรียนที่มอลตาก็จะเรียนกับเพื่อนหลาย ๆ คน อันนั้นก็จะสนุกเหมือนกันนะคะ ทุกคนลองไปเลือกดูนะ เราว่าการฝึกภาษาเนี่ยมันทำหลากหลายรูปแบบควบคู่กันไปได้ ถ้าสมมติเรายังไม่มีงบเราฝึกภาษาด้วยตัวเอง บางคนเนี่ยเก่งจากการฝึกภาษาด้วยตัวเองเยอะมากๆเลยนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเราเบื่อเรารู้สึกเอ้ยเรามีงบนิดนึง เราอยากจะ enjoy community มากขึ้น เราก็ไปเรียนฝึกภาษาก็ได้ค่ะ หรือเราอยากจะเก่งมากขึ้น มีทางลัดมากขึ้น ก็เรียนกับคุณครูภาษาไทย
คุณครูภาษาไทย
คุณครูที่พูดไทยและสอนภาษาอังกฤษก็ได้ แต่เราแนะนำว่าถ้าเรียน Eng to Eng ได้มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะ อ๋อ มันมีอีกคำหนึ่งที่อาจารย์บอกว่า คือเวลาสมองเราโฟกัสอะตอนที่เราเรียน 3 ชั่วโมงในห้องอะอาจารย์จะแนะนำว่าไม่แนะนำให้ใช้มือถือ หรือไม่แนะนำให้พูดภาษาตัวเอง แล้วก็ไม่แนะนำให้อ่านภาษาตัวเอง ให้โฟกัสแค่ English เพราะว่าสมองของคุณกำลังเรียนรู้ English อยู่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น บางคนอาจจะ work ก็ได้นะ บางคนเขาแบบว่าเก่งจากการเรียนแบบ Eng to Thai ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่เราเรียนมาเขาจะสอน Eng to Eng เลยนะคะ ก็อันนี้คือ trick ที่เราใช้ 6 เดือนนะคะ แล้วเราก็พูดได้แล้วก็สื่อสารได้นะคะ เราฟังรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องฝึกมากๆนะคะ พูดเร็วไปไหมอะทุกคนเราลืมตัว <laughs> ตื่นเต้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ม่วนๆนะคะ ถ้าฟังไม่เข้าใจฟังอีกรอบค่ะ บ๊ายบาย